ไปอยู่สามวันแล้วก็ไปดูพระพุทธรูปให้เขาเนี่ยไปดูเสร็จปั๊บก็ไปเดินตอนเช้า ไปเดินตอนเช้าไปเดินที่ตลาดเขาเนาะก็ไม่เจอนะ แต่เขาไม่ได้ขายพระก็ขายพระพุทธรูปขายของเก่าอ่ะเขาจะมีพระสมเด็จวางนะผมก็ไปดูผมบอกเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเก่าว่ะ แต่พอดูไปดูมาเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละมันก็มันก็เอาพระท่าพระจันทร์เราเนี่ยแหละว่าไปไอ้ชิบหาย มันก็ไปหลอกขาย <laughs> กะว่าคนแบบรอฟุกอย่างนี้แหละ เพราะเขารู้ในประวัติในในประวัติศาสตร์เขารู้ว่ามีพระสมเด็จไปที่ ที่เขมรที่ อ่าลาวเข้าใจไหมเขาเขารู้ประวัติ เขาก็เลยเอาพวกนี้ไป หลวงพ่อเงินเนื้อพระมีกี่สีครับในองค์เดียวกันก็เหมือนบอกไงหลายวาระอยู่ที่แต่ละวาระคุณเอาโลหะอะไรไปผสมบ้าง แล้วแต่ละโลหะก็จะอ่าแสดง อ่าลักษณะของอ่าเขาเรียกเป็นลักษณะของสีที่มันเกิดจากการกินของสนิมมันก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นเรากำหนดไม่ได้เลยพี่ว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยต้องมีเนื้อ ต้องมีนี่กี่สีกี่สีมันไม่ได้เลยพี่ยาก มันมีได้อย่างเดียวคือต้องขยายดูเนื้อแล้วดูว่า วาระที่คุณมาผสมเนี่ยมีสีอะไรบ้างที่เป็นสนิมและสนิมที่มันเกิดมันกัดกินก่อนลงไปขนาดไหน มันเทียบได้เท่ากี่ปีมันแห้งหรือมันไม่แห้งแห้งเกิดจากการที่คุณไม่โดนสัมผัส หรือ ไม่แห้งบางทีมันเก่าจริงแต่คุณสัมผัสบ่อยหรือคุณเอาขึ้นคอมันก็ต้องดูการกัดกร่อน ดูการพอกทับฝุ่นเพราะฉะนั้นไอ้ของพวกนี้มันมันหนีไม่ออกหรอกครับมันหนีการพิจารณาของคนที่เขาพิจารณาเป็นไม่ออก นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะทำมายังไงคุณจะทำมายังไงก็ถ้าผมดูเสร็จปั๊บผมบอกถามก่อนว่าล้างหรือมาหรือเปล่า ถ้าล้างมาถึงจะล้างมายังไงสนิมอะไรจริงๆมันต้องมีการทิ้งร่องรอยการกัดการกินการก่อนนะครับถึงแม้ผิวสนิมมันจะออกแต่มันต้องทิ้งร่องรอยมันไม่ออกหมด นะครับคุณจะเอาอะไรกัดมันก็ไม่ออกหมดขนาดอ่ามีคนส่งพระมาแล้วก็ล้างด้วยเป็ด แช่เป็ดเป็นวันๆเลยเอาส่งมาดูผมบอกโอ้อันนี้เก่าเขาบอกพี่มองได้ไงกัดหมดละเขามองได้เพราะเรียกว่าการกินกัดกินลงในลักษณะของกายภาพ ลงลึกเขาไม่ได้ว่ากินแค่ เบื้องต้นเพราะฉะนั้นการศึกษาด้านกายภาพมันต้องศึกษาให้ละเอียดและต้องมีประสบการณ์ในการส่อง ที่จำนวนมากพอสมควรสามารถจะแยกแยะได้ไม่ใช่ส่องปั๊บสามองค์ห้าองค์ร้อยองค์สิบองค์แล้วบอกให้กูเก่งกูนู่นกูนี่กูวิเคราะห์ส่งมาให้ผมบางทีสามรูปห้ารูปสิบรูปผมก็บอกว่าเออผมวิเคราะห์ได้เบื้องต้นถ้าในจำนวนนี้ผมถือว่าดีแต่ถ้าเบื้องต้นถ้าในจำนวนทั้งหมดเนี่ยมันต้องศึกษาหน้าหลังนะครับเช่นพระสมเด็จต้อง หนึ่งพันแปด แปด แปด รูป นะครับก็ไล่ไปนะครับพอสมเด็จมาเสร็จก็ต้อง หลังๆมาอ่าใหญ่หน่อยก็ต้องเป็นอ่าผงไอ้ไม่ใช่ผงพันเป็นอ่า นางพญา นะครับนางพญามาจากกระซุ้มกอ นะครับมันต้องไล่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 สเต็ปกันมานะครับ แล้วก็มาที่ผงสุพรรณกับพระรอดซึ่งขนาดใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นการตรวจสอบมันต้องตรวจสอบหน้าหลังจำนวนรูปต้องเยอะ วิเคราะห์ต้องให้เป็นนะครับ เนื้อชินไม่ยากเลยเนื้อโอ้โหเนื้อชินนี่ง่ายเลย เนื้อชินง่ายมากครับเนื้อชินต้องดูการแตกเนื้อชินง่ายกว่าเนื้อโลหะเยอะ นะครับเนื้อแต่ผมยังไม่ลงไงผมเก็บผ้าก่อน สมเด็จเขียวก้านมะลิก็มีที่ผ่านล่าสุดองค์เดียวนะครับที่ผมเอาของลูกค้ามาไปสามหมื่นห้า นั่นล่าสุดมีมีผ่านองค์หนึ่งแต่อีกองค์เขาไม่ปล่อยนะครับเนื้อเขียวก้านมะลิไปดูได้ไปดูได้ที่หน้าหน้าเพจผมหน้าอะไรผมต้องขยายดูถ้ามีอย่างนั้นมาจัดมาเขียวก้านมะลินี่หายากมาก นะครับแล้วพิมพ์สวยมากคนถามมาประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนแต่ผมปล่อยไปแล้วนะครับตอนลงใหม่ๆนี่ถามมาสิบยี่สิบสามสิบจนไม่ถึงอาทิตย์มั้งไอ้สองอาทิตย์อะประมาณนั้นแหละปล่อยได้ ผมตั้งไว้สี่หมื่นเขาต่อมาสามหมื่นห้าแต่ผมตอนนั้นผมเก็บสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเก็บสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปผมเก็บสี่สิบเพราะว่าอีกสิบเปอร์เซ็นต์มันต้องทำบุญสมเด็จพิมพ์เจดีเนื้อก้านมะลิฝากออกได้ครับส่งเข้ากล่องข้อความครับ ส่งเข้ากล่องข้อความและตั้งราคาแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณต้องส่งมาตรวจที่ผมและผ่านก่อนนะครับ ถ้าผ่านแล้วคุยราคากันนะครับ ถ้าคุณจะเอาเงินด่วนคุณก็ได้แค่พันถึงสามพัน แต่ถ้าคุณจะฝากคุณก็อาจต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เพราะมันมีมันมันมีพระฝากเช่นมีพระฝากสิบองค์ผมก็ต้องเวลาลูกค้าอยากได้ผมก็ต้องส่งสิบองค์ให้ลูกค้าเลือก ถูกไหมครับลูกค้าก็ต้องเลือกเอาองค์ที่เขาชอบที่สุดอ่าพอเขาเลือกมาเสร็จปั๊บอ่าผมก็อ่าคนนี้ปล่อยได้นะคนนี้ปล่อยได้นะอ่าที่เหลือเดี๋ยวค่อยรอรอคิวนะแต่ถ้าบางคน ต้องการอยากใช้เงินด่วน คุณว่าคุณไปจับเงินไอ้ไปจับพระท่าประจันมาจับพระนู่นนี่มาสามสิบร้อยหนึ่งเอาคุณได้พันสองถึงสามพันน่ะ เออบางคนก็ปล่อยเลยนะเขาปล่อยมีพอพอปล่อยเสร็จปั๊บ มาบอกพี่มาหลุด อ่าปล่อยไปเท่าไหร่บอกเอาผมไปสามหมื่นอ่าก็เอาพี่รับผมสองพันเองผมบอกเอาก็เรื่องของคุณไอ้นี่ส่วนตัวผม พระก่อนที่ผมจะปล่อยออกผมต้องต้องต้องตรวจละเอียดเมื่อตรวจละเอียดทีหนึ่งกันความผิดพลาดผมต้องเอาไปเข้าแลบต้องเอาอะไรของผมก็มีต้นทุน
ผมต้องเอาไปเข้าแลบต้องเอาอะไรของผมก็มีต้นทุน
ท่านสมเด็จโตสร้างพระบิดพระปิตาพระสังฆจายพระปางต่างๆอ๋อนี่ผมไม่มีข้อมูลเลยในส่วนตัวผมว่าไม่มีครับ ไม่มีครับแล้วยิ่งบอกพระสมเด็จโตสร้างเบญจนี่ผมบอกหนักเลย เบญจภาคีเพิ่งมาเริ่มมีการกำหนดกันเมื่อ หนังสือตียัมปวายเพราะฉะนั้นสมเด็จสมเด็จโตท่านไม่ทราบหรอกครับซุ้มกอคืออะไรพระรอดคืออะไรพระรอดสมัยก่อนคนพื้นที่เขาเรียกพระบัวนะครับเรียกพระบัวมันมีบัวข้างเขาไม่เรียกพระรอดเขาไม่เรียกไม่มีใครเรียกพระรอดอ่ะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยพบพระรอดชุดแรกเนี่ยที่เขาบอกพันสามร้อยกว่าปีพันสามร้อยกว่าปีเนี่ยมันเป็นพระรอดชุดแรกสองพันสี่ร้อยห้าสิบกว่าไม่เกินสองพันสี่ร้อยแปดสิบแล้วก็มาเจอชุดหลังในสองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่านะครับไอไอไอชุด หลังสองพันห้าร้อยนี่คือสองพันห้าร้อยหกเนี่ย ไอชุดนี้ที่เขาไปตรวจกันเนี่ยมันมันไม่ถึงเจ็ดร้อยปีที่ผมบอก ที่ผมบอกไงว่าไอ้นี่นักโบราณคดีทุกคนเขาแย้ง แต่ไอ้ชุดเก่าๆไอ้ชุดเก่าๆที่ที่ผมเก็บมาเนี่ยสองพันสี่ร้อยห้าสิบกว่าสองพันสี่ร้อยสามสิบกว่าเนี่ยไอ้พวกนี้คือชุดเนี่ยเขาไปตรวจแล้วพันกว่าปี มันคนละเนื้อกันเลยมันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าการศึกษาทุกวันนี้นะมันมันอยู่ที่ว่าสมัยก่อนมันฟัง ฟังแล้วเชื่อแต่มันไม่มีการตรวจสอบไงสมัยนี้ผมตรวจสอบไงตรวจสอบเสร็จปั๊บผมก็เอาข้อมูลมาตรวจสอบก็ส่งไปโน่นส่งนี่ส่งเฮ้ยมันจริงเว้ยมันตรงกับที่เขาว่าเว้ย อ่าถ้าส่งไปตรวจกล่องข้อความนะครับปูนเปลือกหอยไม่ว่าจะผสมกับอะไรก็ยังคงเป็นเนื้อสีขาวแม้ผ่านไปหนึ่งร้อยห้าสิบปีหรือไม่ครับ อ๋อตอนแรกไม่ขาวหรอกครับไม่ไม่ไม่ขาวนะครับอ่าง่ายๆนะง่ายๆง่ายๆผมเคยโดนด็อกเตอร์หมอนะที่เขาอยู่สถาบันคริสตี้ของอ่าที่อังกฤษ เขาสอนผมนะเขาบอกเฮ้ยถ้าคุณอยากเรียนรู้ คุณอย่าเชื่อผมนะคุณต้องไปเอาผงปูนทั้งหมดทุกอย่างมาผสมไม่ว่าจะผสมกล้วย ผสมน้ำมันแก้วผสมตังอิ้วผสมน้ำผสมปูนดิบปูนเปลือกหอยดิบๆเอาเปลือกหอยมาตำแล้วก็ใส่ไอ้ที่บดยาแหละให้มันละเอียดแล้วคุณก็มาผสมน้ำแล้วคุณก็ทำการทดสอบคุณก็ลองมาดูแล้วคุณก็ดูการเปลี่ยนแปลงช่องว่างการเปลี่ยนแปลงเนื้อพระการเปลี่ยนแปลงผงปูน การเปลี่ยนแปลงรายละเอียดต่างๆที่มันเกิดในสิ่งที่คุณเห็นด้วยพันเอ็กซ์นี่เขาสอนอย่างนี้นะเขาสอนอย่างนี้นะเพราะนั้นสิ่งที่พวกเราขาดหายในการสะสมพระคืออะไรการทดลองนะครับการทดลองการตรวจสอบด้วยตัวเองส่วนใหญ่จะต้องมานั่งรอ เฮ้ย คนนู้นจะพูดยังไงวะไอ้คนนี้เออเหมือนมีความรู้พระหลุดมีความเฮ้ยกูถามมันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการตกหล่นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราพลาดนะครับเพราะเราพลาดอะไรไงปะ พอไอ้พระหลุดพูดอย่างนี้เราเชื่อแต่พอคนอื่นมาพูดอย่างนึงเฮ้ยขัดกันแล้วกูไม่เชื่อแล้วเนี่ยเพราะอะไรวะ แต่ถ้าคุณลงมือทำคุณทดลองด้วยตัวเองคุณตรวจสอบด้วยตัวคุณเอง นะครับแล้วคุณมามามาดูซิว่าเอ้ใครแม่งพูดจริงใครพูดเท็จวะ เฮ้ยสิ่งที่กูทดลองมาเอ้ยมันตรงกับสิ่งที่ใครพูด ตรงกับสิ่งที่พระหลุดจำนำพูดหรือตรงกับสิ่งที่สมาคมพูด เพราะนั้นคุณต้องทดลองด้วยตัวเองก่อน ถูกไหมครับพอคุณทดลองด้วยตัวเองเสร็จคุณจะละทิ้งซึ่งความลังเล ถูกไหมครับ ก็เหมือนที่ ดรหมอสอนผม ถ้าคุณไม่ทดลองเองผมพูดคุณเชื่อผม แต่วันหนึ่งถ้าคุณไปเจอคนอื่นพูด นู่นนี่นั่น เฮ้ยคุณก็ลังเลแล้วเออจริงหรือเปล่าว่าไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อมึงแล้วใช่ไหมแต่ถ้าคุณทดลองเองคุณลงมือปฏิบัติเองคุณเรียนรู้ตัวเองคุณทำเองศึกษาเองแล้วมาขยายเอง คุณจะรู้ตัวคุณเองว่าเฮ้ยใครแม่งพูดจริงใครแม่งพูดเท็จ แค่นั้นเองหลักการศึกษาพระมันไม่ได้ยาก มันอยู่ที่ว่าลงมือทำและตั้งใจคิดลงมือทำปฏิบัติ นะครับไอสิ่งที่เขาบอกมาไอ้นั่นคือเขาเรียกว่า Database คือการเรียนรู้เบื้องต้น แต่สิ่งที่คุณ operate คุณก็ต้อง operate ของคุณก็ต้องทำถูกไหมนั่นคือนักวิทยาศาสตร์ที่ดี นักวิทยาศาสตร์ที่ดีมีไหมนั่งฟังอย่างเดียวไม่มีหรอกครับเขาต้องลงมือปฏิบัติลงมือทดลอง เพราะฉะนั้นผมตอบผมจะถามเสมอคุณอยากถามอะไรถามคุณจะใช้ปูนละเอียดขนาดไหนคุณไปดูดิไอ้ปูนเปลือกหอยความละเอียดเท่าไหร่อ่าไอ้ปูนหินปูนความละเอียดเท่าไหร่ แล้วเวลาคุณทำมาเนี่ยคุณผสมส่วนผสมอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าเออแล้วมันได้ผลต่างกันยังไง ตั้งไว้กี่วันเจ็ดวันสามเดือนสองเดือนห้าเดือนหนึ่งปี นี่ก็ต้องทำอย่างนี้ พระรอดอุโมงค์ลำพูนละครับพี่พระหลุดพระรอดอุโมงค์นี้หกเจ็ดร้อยปีนะครับนะครับเก็บได้ก็เท่ากับพระพระรอดที่สากลเล่นพระรอดสากลเล่นก็อยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยปีแต่พระรอดที่ผมเก็บนี่จะเป็นยุคที่เขาหาเจอประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่า จะเป็นอายุพันกว่าปีที่ไปตรวจแล้วนะครับอุโมงค์กับมหาวันเหมือนที่ผมพูดเนี่ย ถ้าเป็นมหาวันของสากลเล่นเนี่ยที่มาเจอพศสองพันห้าร้อยหกแต่จริงๆนั่นน่ะ เขาจะเจอเขาเขาเขาจะเจอชุดแรกก่อน สากลเนี่ยเขาเขาฉลาด เพราะว่าเขาจะไปเก็บไปเก็บพระปีที่ที่เจอเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้าเนี่ยเขาไม่เจอ นะครับเพราะว่า สมัย สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในเจดีย์ชำรุด นะครับพอเจดีย์เจดีย์ชำรุดเสร็จปั๊บเขาก็จะมีการตรวจพบพระรอด ซึ่งมันจะเป็นสีดำ นะครับและจะไม่เป็นพระรอดที่ ที่สากลเล่นนะครับพอหลังจากนั้นพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฐานเจดีย์ชำรุดอีก ก็จะมีการไปพบพระรอดอีกแล้วก็จะมีการอ่า เริ่มเริ่มมีการเอาพระรอดนี่มา มามามาให้เช่า นะครับคือตอนแรกก็ยังไม่ได้ให้เช่าหรอกเขาเหมือนว่าเอาใครทำบุญอ่าแจกใครทำบุญแจกแจกคือไม่ได้กำหนดเกณฑ์ว่าต้องต้องเช่าเท่าไหร่ นะครับ จนมาพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนี้ถ้าถ้าใครรู้จักญาติพี่น้องที่เป็นครูบากองแก้ว เขาเรียกครูบากองแก้วนะครับเพราะว่าเพราะนี่ผมข้อมูลได้มาจากอ่า อ่าลูกหลานเหลนอ่ะของครูบากองแก้วนะครับเขาก็จะนั่งเล่าให้ฟัง แล้วว่าพศสองพันห้าร้อยกว่า ไอ้สี่อ่าเก้าเก้าสิบกว่าก่อนน่าจะเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดอ่ะก่อนที่หนังสือจะเอ้ยหลังที่หนังสือออกด้วย นะครับ ดันไปพบพระรอดที่ไหนวะ พบพระรอดใต้ใต้กุฏิพระนะครับจากสมัยก่อน เขาไปพบพระรอดที่ฐานเจดีย์ แม่งพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดหลังจากหนังสือตียมวายออกสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดมีเรื่องพระรอดเข้ามาปุ๊บแม่งไปเจอสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดใต้กุฏิพระสามร้อยองค์จนเขาบอกว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันไม่น่าใช่เว้ย แล้วมาเจอหนักสุดที่เซียนเล่นทุกวันนี้เป็นพระแท้ที่ผมบอกว่าเป็นพระไม่เกินเจ็ดร้อยปีคือ สองพันห้าร้อย อยหก พระชุดนี้เขาไปย้ายมาจากพระที่ขุดพบแถวกุอุโมงค์แล้วเขาย้ายเอานี่มายัด เพราะถือว่าเป็นพระเก่าเพราะนั้นพระกูอุโมงค์กับพระที่สากลเล่นเนี่ยเขาเลยไปตรวจสอบที่ต่างประเทศได้อายุไม่เกินเจ็ดร้อยปีหรือแปดร้อยปีเท่ากัน แต่พระที่ผมเก็บเนี่ยผมจะเก็บพระตั้งแต่พบเจอตั้งแต่สองพันสี่ร้อยสามสิบห้าพระเนื้อดำ อันนั้นไปตรวจแล้วได้พันกว่าปี ตรงตามหลักฐานที่พวกคุณเล่นกันว่าเออต้องเป็นสมัยนู่นนี่นั่นสี่สองสามสี่ห้าเพราะนั้นการเก็บข้อมูลพวกคุณต้องเก็บให้แม่น นะครับ คุณรู้ไหมทำไมพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้าเขาไปเจอที่พระเจดีย์ ทำไมพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเขาไปเจอที่พระเจดีย์ ทำไมพวกคุณมาพอเจอหนังสือสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดพวกคุณนั้นไปเจอพระที่ใต้ใต้ถุนกุฏิ สองพันห้าร้อยหก พวกคุณไปรื้อพระอุโบสถแล้วคุณไปเจออยู่ตรงซอกที่มันหลืบออกมาข้างนอกถูกไหมพระเขายัดใส่เจดีย์ พระเขายัดใส่เจดีย์อาจารย์ลักษณ์บอกในไลฟ์ลูกค้าซื้อพระพี่ไปแล้วคืนไม่ได้ไม่รับคืนเขาบอกว่าซื้อแล้วแท้ทำไมไม่รับคืนอ๋อไม่ใช่ครับ คือใน ในในเฟซของพระหลุดจำนำเนี่ยเฟซของพระหลุดจำนำจะบอกเสมอว่าถ้าคุณอยากซื้อซื้อราคาคืนได้ผมบอกเลยได้ แต่ผมขอขายราคาสากลนะเช่นสมเด็จจากอ่าหกหมื่นผมจะบอกว่าผมจะขายหกแสน หกแสนเสร็จปั๊บถ้าคุณไม่สบายใจหรือคุณจะเอามาคืนผมก็ขอหักเหมือนสากลเหมือนโทนบางแค สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือผมหักหกหมื่นถูกไหมหกหมื่นก็ก็เป็นราคาเท่ากับที่พระผมปล่อยหกหมื่นแต่ผมไม่ไม่รับคืนไงแต่ถ้าคุณราคาที่ผมว่าหกแสน คุณเอาพระมาคืน คุณก็เสียหกหมื่นแต่คุณไม่ได้พระ กับผมปล่อยหกหมื่น คุณไม่เอามาคืน คุณได้พระไป เพราะนั้นผมบอกให้เลือกนะ เลือกเลือกเอา ไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องคืนไม่คืนมันจะกลายเป็นพระแท้ไม่แท้นะไม่ใช่นะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณตกลงกับลูกค้าแบบไหนนะครับเช่นผมบอกเลยว่าเอาอยากได้คืนไหมอยากได้แบบค้ำประกันเหมือนแบบสากลไหม ถ้าเหมือนแบบสากลผมต้องขายแบบสากลนะเออผมไม่ขายราคานี้นะถ้าอยากได้แบบสากลโอเคคุณอยากได้แบบสากลค้ำประกันแบบสากลผมก็ขอรับประกันแบบสากลเหมือนโทนบางแคหักขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมขอปล่อยพระองค์นี้หกแสน อ่าหกแสนคุณจ่ายมาดิหกแสนสมมติคุณไปไม่สบายใจนอนฝันไม่ดีเหมือนอาจารย์ลักษณ์ว่าคุณก็มาคืนผม ผมก็หักหกหมื่นไอ้นี่คือหลักสากลผมก็เล่นเหมือนสากลไงอ้าวคุณบอกว่าต้องคืนเหมือนสากลอะไรเหมือนสากลเพราะฉะนั้นผมต้องขายเหมือนสากลดิถูกไหมแต่ไอ้นี่ผมขายหกหมื่นนี่คือราคาที่ผมว่าเฮ้ยโอเคราคาหกหมื่นนี่คือคุณต้องศึกษาด้วยแล้วผมบอกว่านี่เปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเคถูกต้องหรือคุณไม่พอใจคุณอยากได้แบบสากลผมก็ขายแบบสากลได้เพราะนั้นมันไม่ยากเลยมันไม่ยากมันไม่ยากเพราะนั้นมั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 นเข้าใจยากไหมไม่ยากก็บอกแล้วไม่ยากมันอยู่ที่ว่าเอ้ยถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยพี่เอาอย่างนี้ผมเอาหกแสนดีกว่า เอาหกแสนเดี๋ยวคุณไม่สบายใจไปสามวันคุณเอามาคืนนะหักสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนโทนบางแคเป๊ะแต่โทนบางแคบางทีหักถึงสามสิบถูกไหมเออจบแล้วคุณไปปุ๊บไม่สบายใจ แต่ถ้าคุณบอกเฮ้ยพี่ผมไม่มีตังค์เว้ย ผมขอหกหมื่นแล้วกันเอาหกหมื่นคุณต้องเข้าใจนะว่าราคานี้ผมไม่ขายราคาสากลและผมไม่รับคืน แต่ถ้าพวกคุณจะคืนคุณเอามาฝากผมแล้วผมหาลูกค้าปล่อยต่อได้ก็เหมือนทุกวันนี้ผมทำไง ถูกไหม ถูกไหมเพราะนี่มันคือง่ายๆมันไม่ มันไม่ใช่อะไรที่แบบเฮ้ยเนี่ยถามดูแต่ผมคือลูกค้าผมเนี่ยเขาบอกเฮ้ยไม่อยากไปยุ่งไม่อยากไปนู่นนั่นผมอยากอยู่เงียบๆบางคนนู่นนั่นเขาก็เคยไปเช่าพระเซียนใหญ่อยู่เขาก็ไม่อยากมีปัญหา เข้าใจไหมเขาเรียกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่อยากออกตัวไหนผมรับเช่านี้โอเคโอเคผมสบายใจละคือเราไม่ได้ไปเช่าองค์หนึ่งสี่ห้าแสนมาเช่าพี่สี่หมื่นห้าหมื่นเออโอเคผมเก็บสบายใจเพราะถือว่าเฮ้ยบางทีผมจะออกปุ๊บ เออพี่ยังมีลูกค้าใหม่มารองรับอ่า ผมได้ได้พี่ไปสี่แสนไอ้สี่หมื่นอ่าพี่มาปล่อยให้ผมห้าหมื่นห้าอ่าพี่ไปห้าพันผมหมื่นอะไรเงี้ยก็แบ่งกันก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นนี่เล่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเพราะว่าทีมงานพระหลวงทำนำก่อนจะทำอะไรมาเนี่ยเขาจะเขียนเป็นแผนต้นไม้ไว้อยู่แล้ว อ่าถ้าคนเรียนปริญญาโทให้รู้ว่าแผนต้นไม้คืออะไรวะนู่นนั่นเขามีหมดแล้ว เขาสกัดดาวรุ่งให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่สมาคมจะมาเล่นผมเนี่ยมันยาก เห็นหน้าเฟซผมไหมผมจะขึ้นเลย ไม่มั่นใจอย่าเช่าไป นะงั้นทางกฎหมายเล่นผมไม่ได้ละถูกไหม ถูกไหม แต่ถ้าพวกคุณจะขายคืนพวกคุณจะเอ้ยคุณไม่สบายใจคุณเอ้ยมาฝากฝากผมแต่ใช้เวลาหน่อยนะเพราะผมมีลูกค้าหมุนแต่เหมือนที่ผมบอกไงเช่นผมได้พระมาจากพวกคุณมาสองสามองค์สี่องค์ห้าองค์หลายคนอ่ะเป็นสิบองค์ผมก็ต้องลูกค้าอยากได้โอ้ยองค์สามหมื่นนะพี่ผมก็เอาสิบองค์นี่ส่งให้ลูกค้าเอ้ยพี่คัดเอาจะเอาลงไหน ถูกไหมพอเขาได้ปุ๊บอ่าสามหมื่นอ่ามึงเอาคืนไปมึงเช่ากูมาเท่าไหร่ อ่ากูหักเปอร์เซ็นต์หน่อยนึงอ่ากูหักนิดนึงนิดนึงอ่าถ้าถ้าเป็นคนเช่าโดยตรงไม่ใช่คนที่มาฝากนะถ้าคนฝากผมหักสี่สิบแต่ถ้าคนที่เช่าพระไป นะครับเช่าพระผมไปแล้วจะมามาคืนเนี่ยผมหักไม่เยอะ นะครับถือว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือกันไปเพราะพระหมุนหน้าได้อยู่แล้ว นะก็เหมือนอาจารย์แล้วบอกไง เอ้ยพระคืนมากูมีลูกค้าอยู่เขาก็รอซื้ออยู่แล้วจะรัก เออแต่ผมไม่ได้ไปขายอย่างคุณนะมาขายโอ้ยเป็นล้านเช่ามันโอ้ยมันไม่เอาผมไม่เอาอย่างนั้น นะครับสเต็ปคุณกับสเต็ปผมนะมันคนละเกรดกันผมบอกเลย นะรักสีเกตนะโทนบางแคนี่โอ้ยเด็กเลยไอ้บอยนี่ไปเลยโอนลอยฟ้านี่ไปอยู่ไกลๆทองแดงเก่าสังเกตนะครับ ทองแดงเก่าทองแดงเก่าให้เราดูที่